แล้วว่าหอดใส่ทางว่ารับ
มูมันนอนเลยไป
ไม่ใช่เลยไปส่งแล้วบอกเขาสอบแต่
ไว้แล้วก็ไปวิทย์ไปซื้อตั๋วให้แล้วก็ไปฝากเข้าเจ้าไว้หวัสดีครับพ่อก็ ครับ
ไม่ใช่มามึง
ไปไว้คุณย่าไปคุณย่าไปอันนี้น้องเอานี้ไปให้ย่าไป
ไว้นี่ยัง
เออไปถือไปให้ย่าเด้อ
ทางนี้นะคะ
เอาช็อกโกแลตมาหล่อร้านอีกแล้ว
no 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 ค่ะ
น่ะเอาไม่ย่าอีก
กินเลยหนู นะบอกหนูกินเลยลูก
เป็นว่าหัวตาม
เอียงก่อน
อันยัง
อันไปหมอเขาเด้อหนู หนูหนูหนู พนักงานส่งพัสดุ
แก้วก็อ้วนแล้ว
นี่มันมาไม่สิอ้วนนะ
เออ
คนนั้นเหรียญก็มีสวยอีกแล้ว เนี่ยมีสวยบีบโฆษณาดวดเหยียบบ้างทีละ นั่นเห็นมั้ยสลากคนไหน
เย้ ดังเป๊ะๆเลย เอ๊ะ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 
อะดิงดิ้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 งอะดิงดิ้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 ง
เอ๊ะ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 
สวัสดีจ้าก่อน
จ้าจ้าจ้า
จ้าจ้า
อยู่จ้า
เขาเสียวน้ำในมือเขาเสียวน้ำในมือ
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอามันจะเป็นหวัด
ฮะ
เออโอเคโอเคเข้าใจเข้าใจเข้าใจเออเข้าใจเข้าใจโอ้ยเก่งเก่ง
เออแปลก เรียเรียกไปหลายคนบองที่พ่อกระใจไล่ค่ะ
เก่งเก่งเก่ง ไม่ เย่เย่เย่มันกินไม่ได้บอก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 ลุงก่อนไม่ได้ไม่ได้มันเป็นหวัด
กินไม่ได้ไม่ได้เป็นหวัดเป็นหวัดกินไม่ได้
บอกก่อน มาเดี๋ยวไม่สบายเหมือนนาอาร์ต อืม
อันเปลี่ยนกระซิบหวยอันกลืน กลืน กลืน มากไหล
โอ้เสียงดังก็แก๊กก็แก๊กเลย
นี่ล่ะไม่ใช่เถาแล้วมักว่านอนเหรียญอยู่แกนี่ล่ะนอนแหลกนอนบีบได้แม่
อืม อืม โอ้อะไรลูกอะไร
นอนบีบไปบีบไปนี่ล่ะโฆษณามาดิ
อะไรลูกโอ้
ลูกขึ้นคนว่าแล้วสิลูกขึ้นได้นี่ยัง
ยายเหยียบสิ ยายเหยียบน้ำกันอ่ะโอ้เหยียบ อ่า
โอ้ยทั้งอยู่แล้วทั้งอยู่ ทั้งอยู่แล้วทั้งอยู่
เหยียบดิ
เปิด
มันก็บ่ดัง
มันเหมือนหรอมั้ง
บ้านี่คือเสียงแม่งแบบ
โอ้ยอย่าง ต่ำห้องทระบาดเนี่ยโอ้
พรุ่งนี้เขาก็มารับพัสดุตอนเช้า
มาย่าหอมไหม ใส่ย่าย่าหอม
ย่าหอมยัง ย่าได้หอมยัง
ไม่ยังเลยวันนี้ยังไม่ได้หอมเลย
อื ม
ยาถือของเดี๋ยวไปดูเพราะเขาโทรไปบอกว่าร้านสิมา
บัวเดี๋ยวผมยังลูกหาคือพอปังกับกี้เลย กลับขึ้นไปตื่นตอนกี้มันก็โทษไป ยาบอกน้ำแม่น้ำแข็ง
แม่ว่าตอนแม่ว่าบอก
ตลาด
เอาไปกินให้เล็กหน่อยสิ คือคงหาที่บาทก็มีเลยนะ
จ้า บอบ่ได้มา แล้วอ่ะไปเฮ็ดบันไดให้มันแล้ว
นี่แม่มือไปเบิ่งหมอลำมาเนี่ย
มือนี่ใส่
อยู่ไหนเอ็ด
มือเราเอ็นยังไงมือข่อยไปโคราชพุ่น
เอาไปก็แม่แอน
แม่นไปยังเว้นพุ่นออกซ้าย
โอ้
เดินซ้าย
ใช้
เดินซ้าย
ไปเดี๋ยวคือเหิดคุณพ่อเนี่ย มันยากไหมนะบ้า
ว่าสิลูกดึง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 
ย่าไม่ขอไปน้ำปะเนี่ยเอา
เบิ่งมาพ่อเลย
ยากเนี่ย
อ่ะตุ๊ดตือ
อยากไปบ่
ตุ๊ดตุ๊ดตือตุ๊ด
ไปแล้วก็นอนขอนแก่นเนี่ยตาเล่มาส่ง ไปเลยไปก็ได้ตาเล่มาส่ง
ดึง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 
ไปกลางวัน แล้วก็กลับมานอนขอนแก่น
ย่างไม่เจ็บ
จัง
ละยามเว้นบ่ายสองเพื่อนคือมื้อนี่คือโกสุม
มันติดโตเป็นหัวหรือของไม่รู้
ไปฮอดมองรับไหม จากจากจากขอนแก่นไปฮอดโกสุม
โอ้
คืออยู่แบบเขาไปฮอดเลี้ยวรถเขาล่างเขาไม่หลับ บานนี้
เย่เก่งมาก
ไปฮอดมันก็ได้ชั่วโมงหนึงอยู่ บานนี้ชั่วโมงครึ่งมันว่า เขาขึ้นสองโมงบ่ายสอง
เอาก่อนนิดเดียวน้ำยกก่อน
เอ้ยชื่นใจจังเลยเย่เก่งมาก
ได้ยินเสียงเพลงแม่น่ะ ฮึ เสียง
ยัง
ไห้เลยบานนี้ไห้เลยจ้า
ใครใคร
ใครมาลูกเว้ยเว้ยเว้ย
มามามา
เรียกก่อนเรียกพ่อมิตรกัน จ้าจ้าก่อนจ้าก่อน
บอกว่ามี
เอาถอดแล้ว บอกเจ้าถอดรองเท้ามึงมึงมึงเออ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 ไปถอดรองเท้าไปดึงมือเออเออดึงมือเออดึงมือเออเออเอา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 นั่นนั่นนั่นโอ้โอ้นั่งนั่งนั่งโอ้นั่งเอาทำยังไง
นั่งพอดีเออ
เอาคิดถึงคิดถึงกันไหม
อายังยิงย
คิดถึงนี่กอดกันนี่กอดกัน
อายังยิงย
เอ้ ยอย่า
โนโน
เอาคิดถึงย่าไหมคิดถึงย่ากอดก่อน
หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยหอมหอมแก้มหน่อย
นี่มา
เอาหน่อย เอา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 คิดถึงย่าไหมไปให้ย่ากอดก่อนย่ากอดก่อนเพิ่งมาแล้วเนี่ย โอ้โอ้โอ้ฝุ่นฝุ่นเห็นโอ้โอ้
พี่เพชรขากอดหน่อยกอดหน่อย
ไปบินบิน
ย่าย่าก็พูดไม่เก่งย่าก็เลยไม่ได้กอดดูนะ
บินเรา
ดูจะให้ไป
ขอกอดหน่อย
โอ้
ขอกอดหน่อย
มามานี่ไปแล้วกอดย่าหน่อยกอดย่าหน่อยย่าคิดถึงย่า
ออกทางเลย
เออย่าคิดถึงคิดถึงย่าคิดถึง
เพชรสวยสวัสดีค่ะ
ไง
สวยไหม
อยากได้น้ำยาจะไปเห็น
สวยไหม อันนี้คิ้วคิ้วป้าสวย
ตลาดค่ะ
เพชรค่ะ
แม่ลูกเก็บใส่กระซ้าบอกมาแล้วมันเที่ยวออกเว้ย
มีอันเดียวด้วยป่านนี้ มีผีเสื้ออันเดียวด้วยป่านนี้
นี่กัน